คนที่เสียวหัวใจนะครับ อันเนี้ยแนะไปทำเลยนะครับ ไว้ช่วยชีวิตคนแล้วก็ช่วยชีวิตตัวเองด้วย นะครับงั้น เสียวเสียวหัวใจอยู่ไหมตอนนี้
ไม่เป็นเลย
อยากได้คนที่เสียวเลย ที่เสียวที่เสียวตอนเนี้ยที่มีอาการเสียวหัวใจอ่ะ อ่าออกมาออกมา คนถ้าเสียวอยู่เนี่ยผมจะทำว่าเอามือซ้ายนะครับเอามือขวาจับอย่างนี้นะฮะ นะครับ แล้วก็ มือ เอามือซ้ายเนี่ย กดตำแหน่งเยื่อหุ้มหัวใจนะเอาถ้าคนไม่รู้สี่นิ้วนะครับแล้วกดตรงกลาง นะ นะครับ แล้วก็ให้ ถึงหมดสติก็ได้นะครับหน้าเขียวๆเนี่ย นะคนที่เสียเสียวหัวใจเนี่ยผมแล้วหมุนนะกดแล้วหมุนอย่างเงี้ย แล้วสูดลมหายใจลึกๆยาวๆ เจ็บไหมกดเจ็บใช่ไหมถ้าโดนถ้าโดนจุดจะเจ็บนะครับ อย่างเงี้ย ไม่ไม่ต้อง ซี พี อาร์ เลย เดี๋ยวจะกลับมาฟื้นได้เลย นะครับ ท่านี้ควรจะต้องต้องทำไว้ต้องต้องรู้ไว้เลยแล้วก็เป็นแพทย์ประจำบ้าน ผมผมมีวิชาแบบนี้นะครับผมช่วยชีวิตคนหลายคนแล้วนะครับ ฮะ เดี๋ยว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 ต่อให้ว่าทำถ้าตรงนี้เราช่วยคนทำดีทำได้แบบนี้มันจะดีที่สุดนะครับ อันนี้นะผมมีประสบการณ์นะครับว่าเอ่อ ผมช่วยชีวิตคนบนเครื่องบินนะฮะเขาประกาศว่า
มีหมอไหม
มีหมอไหมหมอก็ไม่มีเครื่องมือแต่ผมเราผมมีมือที่จะช่วยเขานะฮะ ผมช่วยชีวิตบนเครื่องบินตอนนั้นบินไปญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เคยช่วยคนหลายคนนะที่แบบว่าหมดสติ เรามีวิชาอย่างนี้เราช่วยคนได้ เขาประกาศเหมือนกันว่ามีหมอไหม หมอบอกไม่มีเครื่องมือต้องเรียกรถแต่วิธีใน วิธีนี้เนี่ยช่วยได้อ่าแป๊บหนึ่ง สังเกตที่สังเกต ดีขึ้นไหม
ดี
ไอ้ที่เสียวๆเป็นไง
มันก็โล่งตอนเนี้ยโล่ง
โล เห็นไหมครับดูเหมือนง่ายๆเลยฮะ เหมือนไม่มีอะไรเลยดีดีดีกว่าไปกดปึ๊ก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  แค่นี้ ใครเสียวเสียวหัวใจผมบอกทำวิธีนี้ใครใครยังเสียวอยู่ต้องเอาคนที่เสียวอยู่ตอนนี้เลยนะ เบาเลยเห็นไหม อ่ามือมือขวาจับอย่างนี้ครับมือขวาจับอย่างนี้นะครับมือซ้ายมือซ้ายอย่างนี้ ครับใช่ครับ มือมือซ้ายเนี่ยเอาวัดอย่างนี้ข้อมือนะสี่นิ้วนะครับแล้วแล้วกดตรงกลาง แล้วขยี้หมุนเป็นวงกลม นะครับ ครับ แล้วก็หมุน นะฮะแล้วก็หมุนอย่างนี้นะครับคนจะเสียหัวใจอยู่เนี้ยหรือคนตัวหน้าซีดหมดสติ